กราบสวัสดีพี่น้องบ้องปายสุผู้สุคนเมื่อนี้จัดกระบะผ่อนถือขวัญใจอ่าคนจน ขวัญใจผู้ยากไร้ขวัญใจแรงงานลูกจ้างนะกับค่างวดเดือนละห้าพันหกพันบาทตลอดสัญญาเมื่อนี้นำมาให้สี่คัน กระบะผ่อน เริ่มตั้งแต่สี่พันห้าพันหกพันมีตัวนานี่สี่พันตลอดสัญญานะ
อืม
นะฟรีดาวน์ทุกอาชีพ มีให้สี่คัน พาไปเบิ่งว่ามีคันไหนเนี่ยนะตัวนี้เป็นไททันรถปี สองพันสิบสี่ นะตัวนี้นะหกเดือนแรกไอเสมช่วยผ่อนนะเอาไปผ่อนเพียงแค่แปดร้อยบาท
ปะโท
<laughs> ผ่อนแปดร้อยบาท
อีหลีอีหลี
เออตั้งแต่มื้อนี้ฮอดสงกรานต์ปีหน้าผ่อนแปดร้อยหลังจากนั้นไปผ่อนเดือนละสี่พันแปดตลอดสัญญา
โอ้โห
เครื่องซิ่ง ขายสองแสนกว่าบาทครับนะไททันปีสิบสี่แปลงนามาเป็น ปาเจโร่สปอร์ตไม่ได้แปลงนามิวเอ็กได้มันคนยี่ห้อกันวันนี้มีมิสู้ <laughs> แปลงนามาเป็น ปาเจโร่มาพร้อมเครื่องเสียงเสดิร์ดสดากเสดิร์ดสะเดวนะชุดใหญ่ไฟวัดเครื่องซิ่งเบิ้ลตัดสับระเบิดเครื่องเสียงอีกเต็มรำฟรีดาวทุกอาชีพงวดผ่อน สี่พัน บาทตลอดสัญญา หกเดือนแรกตั้งแต่เมื่อนี้ฮอดสงกรานต์ผ่อนเดือนละแปดร้อยไหวบ่
ไหวครับอ้าย
เออนี่ข้ามอุ้งข้ามเอ็กพร้อม นะมา อะไรไม่ได้ลบจำนวนน้อยนะ
ครับ
คันที่สองมาเป็นวีโก้แชมป์ วีโก้แชมป์ปีสองพันสิบห้า นะ สองจุดห้า เจ เงินสด สามแสนกว่าบาท ค่างวด ห้าพัน บาทตลอดสัญญา ตั้งแต่มือนี้ฮอดสงกรานต์ปีหน้าผ่อน หนึ่งพันแปดร้อย บาท ไหวปะ
ไหวครับอ้าย
เออวีโก้แชมป์สมาร์ทแคปมา แต่ล้อไม้ยางไม้คันนี้จัดเป็นที่ อี สามเจ็ด เครื่องเดิมๆท่อร่อนเสียงหวาน โอ้โห <laughs> กูกดคุณเจน
อ๋อมันกดจากกุญแจเลยนะวาย
อ่า บอเขาปลดล็อกเขาปลดล็อกเด้แต่ว่าเปิดประตูอยู่มันก็ลองอีดาดีดา
อ๋อ อ๋อ
นะพวงมาลัยแต่งหัวเกียร์เบอร์เทคดิฟฟี่หกตัววัดโคอีกตัวหนึ่ง เบิดตัดสับระเบิด โอ้ย หวานเจี๊ยบตัวนี้ค่างวด ห้าพัน บาทตลอดสัญญา นะตั้งแต่มื้อนี้ฮอดสงกรานต์ปีหน้า ผ่อนเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท กับวีโก้แชมป์ครับเครื่องเดิมๆแต่ว่าใส่ท่อมา มาคันต่อมาเป็นฟอร์ด ปีสองพันยี่สิบสองอะไรวะเนี่ย นะฟอร์ดปียี่สิบสอง เลขไมล์แลนแค่ แปดพัน กิโลเมตร ย้ำ แปดพัน กิโลเมตรฟอร์ดมัสแตง ผู้ใดอยากได้ฟอร์ดมัสแตงติดต่อเข้ามา แลน แปดพัน โลล้อแม็กเป็นล้อเวล นะแล้วก็ข้อเบรกแบมโบพร้อม ตั้งแต่มือนี้ฮอดสงกรานต์ปีหน้าอีกคือเก่า ผ่อน สามพันแปด ราคาขายค่าโตเงินสด สี่แสนกว่าบาทครับ แลน แปดพัน โลอีกคันนี้ โคตรหน่อยเลย แปดพัน โลวัยรุ่นจ๋า แปดพัน กิโลเมตร โอ้โห สี่แสนกว่าบาท โคตรใหม่ปียี่สิบสองน็อตไม่ขยับสักตัว นะ หลังจากฮอดสงกรานต์ผ่อน สามพันแปดร้อย ไปผ่อนงวดตลอดสัญญาที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะจ๊ะ โคตรใหม่คันนี้ มา นี่แหละกระบะ สี่พัน ห้าพัน หกพัน เอ้ย สี่พัน ห้าพัน เจ็ดพัน ห้าพัน
อืม
เออ เห็นปะ
แม่นครับ
สี่พัน ถึง เจ็ดพัน บาท
ครับผม
ตลอดสัญญา นะ มาคันต่อมาเป็นนิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย ปี สองพันสิบเก้า ตั้งแต่เมื่อนี้ฮอดสงกรานต์ปีหน้าคือเก่า ผ่อนเท่าไหร่ฮู้ปะ
เท่าไหร่อ้าย
หนึ่งพันแปดร้อย บาท หรือ สองพันแปดร้อยวะ
พันแปดครับอ้าย
หนึ่งพันแปดร้อย บาท ราคาเงินสด สามแสนหน่อยๆ
ครับ
ฟรีดาวน์ทุกอาชีพ เป็นนิสสันนาวาร่าซิ่งครับ หลังจากเบิดโปรโมชั่นฮอดสงกรานต์ไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญา ห้าพัน กว่าบาท
ปาโท
เอาดูดิ <laughs> วัยรุ่นจ๋า
กระบะผ่อนห้าพัน
เป็นไงล็อตนี้ล็อตนี้สี่คัน
อ่า
คลิปนี้สองล้านวิวน่าจะหมดนะรถน่าจะหมดนะ
หมดหมดหมด
<laughs> เพราะรถมีแค่สี่คันเองนะ
โอ้สองล้านวิวบ่บ่ได้ขายนี่แย่เลยได้
เฮ้ยเกินไป
เออ
สวยงามนะตัวนี้เปิดแคปได้มีจอ Android นะเบิ้ลตัดคันนี้แต่ว่าไม่อยากเบิ้ลเพราะว่าตากับยายแล้วอยู่ข้างหลัง นะ
เดี๋ยวเพิ่นสิเครียด
เออเดี๋ยวเราจะเครียดให้ไอ้เสมเพราะว่าไอ้เสมก็รอดแล้วมาทีนึงเอ่อหลายงวดแล้ว
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ไม่เห็นใจเลยทั้งสองตัวก็ยังไม่เห็นใจเลย
แฮงไปเหยียบใส่ สิบ่ได้ใกล้เลยนี่นี่
ให้ไปเหยียบใส่อยู่แล้วก็จะหักรถจากมอเตอร์ไซค์ไอ้ล่มยางหัวไปเรื่อยเลย
<laughs> ตัวมือนี่ขี่รถหยังมอเตอร์ไซค์
เออ เนี่ยบอกไปเราอยากจะได้ยินนะเราอาจจะรีตูนไอ้เสมงวดนี่แหละเสมมึงเออ
อ่า ดีโตนดีโตน เอาไป
<laughs> มึงเอาไป
สองตัวตรง
<laughs> สองตัวตุงเสม
บ่ บ่ได้ใกล้หกตัวเลย
<laughs> อ้าวนะนอร่าผ่อน ห้าพัน บาทตลอดสัญญาฟอร์ดปียี่สิบสองผ่อน เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญาวีโก้ผ่อน ห้าพัน บาทตลอดสัญญา ส่วนไททันหน้าปาเจโร่ผ่อน สี่พัน ไปปลายตลอดสัญญาผ่อนทันนิดแปดร้อย หกเดือนแรกปะโถ นะ อ้าวมักโปรโมชั่นนี้คอมเมนต์เข้ามาออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียว นะพิมพ์ด้านล่างเลยใครชอบโปรโมชั่นนี้พิมพ์คำว่าสุดกับไอเสมสุดกับไอเสมแล้วก็สุดกับไอเสมแล้วแชร์ไปคุณได้สิบนั้นเดี๋ยวนี้นะทุกอาชีพครับมา เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทอะไรมุนนะ นะรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามงป่ามงทุกอาชีพ มาหาไอ้เสม รับจบเองครับ บ่จบวันนี้ก็จบมื้ออื่น บ่จบที่ลูกค้ากัน ไอ้เสียมกันนะจะจบเอง
เออ
นะโอเคป่ะ
โอเคอ้าย
นะอ้าววิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง แชร์ไป วัยรุ่นกระบะ สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน มาเร็วจ้า